สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน OFFlCAL พี่น้อง พี่น้องมาแล้วครับ อัปเดตครับ วันนี้การเดินทางของเราครับ 200 กิโลครับ ไปอำเภออุทุมพรครับ ทีมงานคาราวานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทีมรถบัสครับ ถึงจะได้เดินทางต่อได้ครับพี่น้อง ตอนนี้เกือบ 8 โมงแล้วพี่น้อง เกือบ 8 โมงแล้ว เวทีก็กำลังรื้อครับ หลังจากงานวันนี้เสร็จ เพื่อไปตั้งอีกงานหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกิจวัตรประจำวันก็ว่าได้ครับ สำหรับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับ ผู้ใดอยู่ใกล้อำเภออุทุมพรเด้อพี่น้องครับ มื้อแลงมาม่วนนำกันครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อยู่อำเภออุทุมพรพิสัย โอ้ พี่น้องเอ้ย จักสิลงได้หรือบ่ได้เด้อคลิปนี้เด้อ เพราะว่ามีเพลง มีเพลงเด้ อย่าลิขสิทธิ์อยู่นี่ ก็สิลองอัพเบิ่งครับ เดี๋ยวลองอัพเบิ่งครับ คันลงบ่ได้ก็จะได้ <laughs> ครับ ครับ มันติดเพลงครับ มันเปิดเพลงครับ ในวัดมันเปิดเพลงอยู่ครับ เปิดเพลง บ่ฮู้ว่าสิมีลิขสิทธิ์บ่ แต่มันก็เป็นเพลงเก่าๆล่ะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ อาจจะมีลิขสิทธิ์เด้อพี่น้อง อันนี้รถป๋าโก้ครับ ป๋าโก้ครับ โอ้ เอา รอลูกๆมันจัดการกับภารกิจส่วนตัวก่อน จั่งสิได้เดินทางครับ พระเอกบ่ทันเก็บเต็นท์อยู่ นี่ครับ หนทางที่เราออกไปนี่ครับพี่น้อง เป็นคันแทนาเนี่ย คันแทนาใหญ่ๆ เป็นบักสูงบักใหญ่เลยครับ ใส่รถไถนามาดันออกครับผม ใส่รถไถนามาดันออกไปครับ เพื่อเปิดทางให้รถได้เข้ามาได้เนาะครับเนาะ ครับ เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ฤดูกาลต่อไปนี้ครับ สิมีแต่เป็นแนวนี้แหละครับ ลงกับไร่นาบ่นะ ชาวนาชาวไร่เฮา ชาวนาเฮา หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็จะมีบุญมีศีล มีบุญ ทำบุญทำงานทำทานกันนะครับ ส่วนมากก็สิลงกับจั่งซี้แหละครับ ลงไปนำไร่นาต่อไปครับ วันนี้เดินทางไกลครับ 200 กิโลครับ 200 ประมาณ 200 กิโลครับ อำเภออุทุมพร ตอนนี้เราอยู่อำเภอประทาย จังหวัดโคราชครับผม กลับไปศรีสะเกษครับ กลับไปที่จังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณทุกความฮักความแพงครับ ที่ติดตามคลิปป๋าโก้ครับ อย่าลืมเลยครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ ครับ สนับสนุนช่อง Official ครับ เพราะว่าของผู้ใดก็ได้ครับ ก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม บ่ข้ามโฆษณา เบิ่งโฆษณาให้เพิ่นนำครับ เพื่อว่าจะได้มีรายได้ครับ นิดๆ น้อยๆ ครับ รายได้นิดๆ น้อยๆ พอได้ซอยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ